อันนี้เท่าไหร่นะ
14 ล้าน ไอ้นี่
14 ล้าน
ไอ้นี่ 300,000
ทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่า มาเฟียที่เขาว่าสุดแล้วต้องมีตลาดใหญ่ ปั๊มเบ้อเร่อหรือแม้จะเป็นสนามกอล์ฟในบ้านยังเทียบไม่ติดกับคนนี้เลยครับ ไฮโซซุง ใช่ครับคำว่าเสี่ยซ้อหรือเถ้าแก่ยังไม่เท่ากับคำว่าไฮโซเลยครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อ ผมจะพิสูจน์ให้ดู วันนี้พวกผมได้มีโอกาสมาสมุย เชื่อไหมครับว่าค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าวิลล่า ค่าอาหาร หรือแม้กระทั่งเซเว่นอีเลฟเว่นที่ผมต้องจ่ายสักบาทเนี่ย ผมไม่ต้องออกเลย ทุกคนคิดว่าคำนำหน้าสรรพนาม อันไหนมันจะกล้าเลี้ยงเสี่ยกับซ้อนอกจากคำว่าไฮโซ จริงๆ แล้วซุงเป็นหุ้นส่วนร้านอาหารชื่อดังในสมุยนะครับทุกคนหนึ่งเลยคือร้านอาหารเนี่ยติดชายหาด ราคาที่ดินไม่ต้องพูดถึง 2 บริการเรือหรู ร้านอาหารที่ไหน มันจะเอาเรือแพงขนาดนี้มาให้ลูกค้าเล่นถามจริง 3 รถใช้ส่วนตัวในสมุยนะครับ มีทั้งคันนี้ คันนี้ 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 แล้วก็คันนี้ มีหมดขอให้พูดมา มากกว่าเสี่ยก็ไฮโซซุงนี่แหละครับ